นี่นะครับ วันนี้เราได้อะไรมาดูกันในถุงนะครับ นี่เปิดดูซิข้างในมีอะไร นี่เลยเหลือง สวยงามนะครับมะละกอพันธุ์อะไรใครรู้บ้าง นี่เลยฮอลแลนด์ อันนี้มะม่วงจิ้มพริกเกลือนะครับเนี่ย เราจะมาปอก มะละกอฮอลแลนด์โอ้ลูกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะดูเนื้อข้างในนะครับ ถ้ามีเม็ดก็จะไปเพาะด้วยนะครับเนี่ย ปอกเลย เม็ดมาฝาน ตอนนี้เราก็จะมาผ่ากันนะครับเนี่ย อันนี้แบบเนื้อแน่นๆนะครับ เพราะว่าเราเก็บไม่ให้ช้ำเลย เราจะกินแบบไม่เละนะครับเนี่ย แบบตึงๆสุกๆนะครับนี่ดูเนื้อสวยมาก นะครับ เดี๋ยวขอเวลา ปอกเปลือกสักครู่ครับแป๊บเดียว ง่ายนะครับเนี่ยเนื้อสวยมากนะครับเนี่ย ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่ ภาพจริงเนี่ย สดมากนะครับเนี่ยแล้วก็ สีสวยมาก เดี๋ยวมาดูตอนผ่าเป็นชิ้นๆเลยนะครับ เดี๋ยว เมล็ดก็จะเอาไปหว่านนะครับ เดี๋ยวมันงอก ไม่งอกก็ไม่เป็นไร ถ้ามันงอกก็ได้มีลูกไปกินต่อ นี่นะครับ ล้างแล้วนะครับเนี่ย ล้างแล้วก็จะเอา เมล็ดเม็ดออกนะครับ สีนะครับก็เข้ากับโต๊ะมากครับ โต๊ะมีทั้งสีส้ม สีแดง สีเหลืองครับ อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติของมะละกอเลยครับ สดมากนะครับเนี่ย สีเข้มข้นมาก สุกเหลืองนะครับ โอ้เม็ดนี่นะครับ เม็ดสวยมาก เนื้อก็สวยมาก สีเข้ากับโต๊ะมากเลย มานั่งของเรา อาจจะทานแบบตึงๆ แข็งๆ แบบนี้เลย เราก็จะทำเป็นชิ้นๆนะครับ เป็น ชิ้นยาวๆเลยนะครับ เนี่ย ดูสีครับ โอ้โห สดมากนะครับเนี่ย ฮอลแลนด์ครับ ฮอลแลนด์
เราจะทำเป็นท่อนก็ได้อะแล้วแต่
ใครที่ชอบทำเป็นชิ้นสั้นๆก็ได้นะครับ
ไม่แตะ
เราจะชอบเลย แล้วก็เอาส้อมจิ้มนะครับ เอาไปแช่เย็นๆนิดนึงก็อร่อย นี่อีก ซีกหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้ น่าทานมาก อันนี้ก็เอาไปเพาะดู ถ้าได้ก็ดีนะครับเนี่ย ถ้ามันเกิดก็ไอ้กินต่อ นะครับ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าจืดผมก็จะบอกว่าจืด ถ้าหวานก็จะบอกว่าหวานนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าบางทีมันสวย แต่รสชาติไม่หวานก็มีนะครับ นี่ครับ ชิมดูเลย รสชาติ หวานนะครับหวานแต่ไม่มากนะครับ เพราะเนื้อแน่นมากนะครับ
ถ้าทิ้งไว้ให้ฉ่ำกว่านี้ก็ได้
ถ้าจะทิ้งไว้อีกคืนสองคืนมันก็จะหวาน มากกว่านี้นะครับเนี่ยแต่ก็โอเคอร่อยนะครับ เป็นผลไม้ที่ น่าทานนะครับ เกือบเหมือนแคนตาลูปนะครับแต่กลิ่นก็เป็นมะละกอ แต่หวานกว่าแน่นอน
เลยนะ ลองชิมมะละกอดูดิถ้าเอาแม่จะเอาไป ไม่กินเลยเหรอ
สุดยอดเลย
ไม่กินเลย
เดี๋ยวขอพักคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าครับพบกันใหม่สวัสดีครับ